โปรแกรมครอบครัวเข้มแข็งหรือว่าโปรแกรม Strong Family ค่ะก็เป็นโปรแกรม Parenting ที่เหมาะกับเด็กวัยรุ่นนะคะอายุ 8-15 ปี โดยโปรแกรมนี้ค่ะพัฒนาโดย UNODC ค่ะแล้วก็ได้นำมาใช้ในหลายๆประเทศนะคะเป้าหมายก็คือลดความเสี่ยงในการติดสารเสพติดแล้วก็ความรุนแรงค่ะซึ่งโปรแกรมนี้ก็ได้ถูกแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็มีการนำร่องนะคะซึ่งก็จะแบ่งด้วยเป็นกลุ่มกิจกรรม3ครั้งค่ะก็มีผลการวิจัยศึกษาว่าสามารถลดความรุนแรงได้แล้วก็ลดปัญหาสารเสพติดค่ะแล้วก็ลดปัญหาสุขภาพจิตในผู้ปกครองค่ะซึ่งตอนนี้กรมสุขภาพจิตเองก็กำลังพัฒนาต่อยอดค่ะจากโปรแกรม Strong Family เรากำลังจะนำโปรแกรมใหม่ชื่อว่า Family United นะคะซึ่งก็เป็นโปรแกรมต่อยอดจาก Strong Family ทำทั้งสิ้น 4 ครั้งค่ะเข้ามาแปลแล้วก็ปรับใช้ให้เหมาะกับบริบทของไทยค่ะ